ทุกท่านคะกิจกรรมวันนี้วันแรกกับ A-WALK AWAKE at เบตงค่ะ หวังว่าทุกท่านจะอิ่มอร่อย แล้วก็วันนี้ทุกท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ผลักดันให้เบตงจังหวัดยะลาค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยว และในวันนี้มือถือของทุกท่านนะคะโซเชียลมีเดียในมือของทุกคนสามารถที่จะร่วมกันเป็นซอฟต์พาวเวอร์กันได้ และเราจะมาร่วมกันสร้างชื่อเสียงให้กับเบตงจังหวัดยะลาประเทศไทยค่ะ ได้มีกับแหล่งเรียนรู้ต่างๆมากมาย และวันนี้พร้อมแล้วที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งในวันนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของร้านเด็ดแฟร์ และก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆในโซเชียลมีเดียได้มารับรู้กันว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ เรามีกิจกรรมดีๆจัดกันขึ้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา แล้วก็อีกทั้งค่ะ เรายังเป็นการรวบรวมกับความอร่อยเอาไว้ภายในงานมากกว่า แปดสิบ ร้าน ก็จะมีทั้งอาหารไทย อาหารไทย street food หรือจะเป็นอาหารพื้นถิ่นที่เบตงจังหวัดยะลา วันนี้เนี่ยมีหลากหลายร้านค้าเลยนะคะ และอีกทั้งค่ะ กับอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่คุณสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกันได้ คือในทุกๆบรรยากาศของการรับประทานอาหาร ชอบร้านไหน ร้านไหนอร่อย ร้านไหนโดนใจ สามารถนะคะถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียได้ทั้ง Facebook ก็ดี Instagram ก็ได้ Twitter ก็โดน แล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะคะกับชื่องานค่ะ A-WALK AWAKE at เบตง เปิดเป็นสาธารณะ นอกจากที่คุณจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเบตงจังหวัดยะลาเป็นเมืองท่องเที่ยว และให้ชาวโซเชียลได้รับรู้กันนะคะ ว่าวันนี้เบตงมีอะไรดีๆ อีกมากมายไม่ไปไม่รู้ แล้วก็อีกครั้งค่ะ คุณยังได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมลุ้นรับรางวัลต่างๆ มากมาย ซึ่งเรามีกับสี่กิจกรรมหลักๆ สามารถนะคะเข้าไปติดตามกันได้ค่ะ ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของร้านเด็ดแฟร์กันได้นะคะ แล้วก็ในแต่ละรางวัลค่ะ เรามีเป็นเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด รางวัลละ สามพัน บาทเลยนะคะ สามารถค่ะร่วมสนุกกับกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมด้วยสำหรับกิจกรรมค่ะ เรามีด้วยกันทั้งหมด สอง โซน ตอนนี้เราอยู่กันที่โซน A และโซน B ค่ะ อยู่ฝั่งทางด้านนู้นเลย กับด้านหลังหอนาฬิกา สามารถไปอิ่มอร่อยกันได้นะคะ ด้านนู้นมีอาหารอร่อยอร่อยทั้งผลไม้ ของว่าง อาหารคาว อาหารหวานต่างๆเพียบ สามารถนะคะไปเดินอิ่มอร่อยกันได้ที่ฝั่งทางด้านนู้น หลังหอนาฬิกากันได้ค่ะ อิ่มอร่อยกับเราได้ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาไปจนถึงช่วงเวลาประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองเอ่อ ยี่สิบสองนาฬิ กาค่ะสี่ทุ่มชื่องานของเราเลยนี่ด้านหน้านะคะ A-WALK AWAKE at เบตงเป็นภาษาอังกฤษและเปิดเป็นสาธารณะ เพราะว่าวันนี้ค่ะกับภาคของภาคใต้ของประเทศไทยนะคะเรามีเอกลักษณ์มีวัฒนธรรมที่โดดเด่นมากๆเลย ซึ่งหลายหลายๆท่านนะคะที่เป็นชาวต่างชาติเป็นนักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่รู้ว่าวันนี้ที่เบตงเนี่ยเรามีอะไรดี เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ วันนี้ในฐานะที่ทุกๆท่านเป็นเจ้าบ้านที่เบตงจังหวัดยะลา